ผู้ชายได้พ่ออย่างนี้ จมูกนี่จมูกตรงนี้
จมูกเขาว่าจมูกแม่เหรอ
นะของแม่โด่งเหมือนกันเหรอ
อ๋อ แม่ไม่ค่อยโด่งเท่าไหร่ครับแต่ว่ามันก็โด่งนะ
เออโด่งนี่เนี่ย
เนาะ
อืม เป็นสันเลย อืม
มันก็มีสันเนี่ยนะครับผมรู้จัก
อืม
ไอ้ ตรงสันขึ้นมามันก็ขึ้นนะครับ
เออเออจมูกโด่งเลยนี่
ผมว่า เมื่อคืนคุยกับพยาบาลข้างบนเขาบอกว่า เดี๋ยวถ้ามีปัญหาอะไรเขาก็จะขึ้นไปให้ แล้วก็เก็บอีกทีก็ตอนเย็นเลย ถ้าเราจะเลี้ยงเองก็บอกเขาก็ได้
อ๋อ
เราจะเลี้ยงเองก็คือ เขาจะไปเก็บอีกทีเนี่ยตีสี่ตีสี่ตีสี่กว่าเอาลงมาอาบน้ำ แล้วก็สายๆหน่อยก็ขึ้นไปให้อีกเนี่ยครับ
อ๋อหมายถึงว่าขั้นตอนการเลี้ยงตอนอยู่โรงพยาบาลนี่เขาจะดูแลให้หมด
ไม่ถ้าเราจะไปเลี้ยงเองก็ได้เอาไปเลี้ยงในห้องเรา
ไปคุยกับเขาใช่ไหม
ครับผมก็ไปไว้ในห้องเราเลยฮะ ก็ให้เขาได้กินนมแม่เลยครับ
อืม
อืมอืม โอ้ยโอ้ย